สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ทนายความได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวเบนจาอปันสมาชิกกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรหรือวิศวกรรมศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในคดีที่ถูกกล่าวหาข้อหาหมิ่นประมาท พระมหากษัตริย์จำนวนสองคดีได้แก่คดีอ่านแถลงการหน้าสถานทูตเยอรมันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็คดีอ่านแถลงการหน้าตึกชิโนไทยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาเนี่ยเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวทั้งสองคดีโดยให้เหตุผลคล้ายกันดังนี้คดีปราศัยและก็อ่านแถลงการในการชุมนุม ม็อบ ยี่สิบหก ตุลาหน้าสถานทูตเยอรมนีศาลระบุเหตุผลว่าจำเลยเคยได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในคดีนี้โดยมีเงื่อนไขห้ามไปกระทำความผิดเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อีกแต่จำเลยกลับไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขและไปก่อคดีในลักษณะเดียวกันซ้ำอีก ในขณะที่คดีอ่านแถลงการและก็ปราศัยหน้าตึกชิโนไทยในคาม็อบ สิบ สิงหาไล่ทรราชศาลระบุเหตุผลว่าข้อหาที่จำเลยถูกกล่าวหามีอัตราโทษสูงการกระทำที่จำเลยถูกกล่าวหามีลักษณะเป็นการปราศัยด้วยถ้อยคำอันมิบังควรทั้งยังระบุว่าศาลเคยปล่อยตัวชั่วคราวในคดีอ่านแถลงการหน้าสถานทูตเยอรมนีที่มีข้อหาเดียวกันแต่จำเลยไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขศาลระบุเหตุเช่นเดียวกันทั้งสองคำสั่งว่ากรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลย อาจก่อให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายประการอื่นกรณีนี้จึงไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมจึงยกคำร้องนะครับคำสั่งทั้งสองฉบับลงนามโดยเนตรดาวมโนธรรมกิจรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้ทั้งนี้ในส่วนคดีอ่านแถลงการหน้าตึกชิโนไทยนั้นอัยการได้มีคำสั่งฟ้องคดีไปเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากครบกำหนดฝากขังในชั้นสอบสวนจำนวนเจ็ดผลัดแล้วทำให้ในทั้งสองคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของศาลอาญากรุงเทพใต้การถูกคุมขังของเบนจาเป็นการถูกขังระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับโดยปัจจุบันเธอถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางมานานกว่า หกสิบ วันแล้วนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของเบนจาอปันก็เห็นว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับ ที่ถูกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไปสองคดีนั้นล่าสุดเธอก็ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับศาลก็ให้เหตุผลชัดเจนว่าคดีหนึ่งนั้นเธอเคยได้รับ ความเมตตาจากศาลในการปล่อยตัวชั่วคราวแต่ว่าเธอนั้นก็ยังคงทำผิดเงื่อนไขส่วนในคดีที่สองนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับศาลเชื่อว่าถ้าปล่อยเธอไปนั้นเธอก็จะกระทำความผิดซ้ำนี่เป็นความเมตตาของศาลนะครับเพราะว่าหากไปกระทำผิดซ้ำและถูกจับอีกนั่นก็หมายความว่าเธอนั้นจะต้องรับโทษมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยครับศาลก็เลยไม่ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับเป็นการยกคำร้องเป็นอันว่าเบนจาอปันนั้นนอนคุกต่อไปครับ